ทุกท่านนะครับ ทั้งสสนะครับภาคีแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคงคุยเรื่อง PM 2.5 นะเป็น ฝุ่นละอองขนาดจิ๋วนะฮะที่ไม่เกิน 2.5 ไมครอน ซึ่งมันสามารถทะลุเข้าไปในปอดทะลุเข้าไปในเส้นเลือดของเราได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มันหนักขึ้นนะฮะเราคงได้เคยได้ยินภาคใต้ฝุ่นจาก อินโดนีเซียใช่ไหมฮะ เราตอนนี้กรุงเทพก็เกิดขึ้นอีสานก็กำลังเกิดขึ้น ภาคเหนือยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับภาคเหนือนี่เราเกิดมาเกือบผมคิดว่า20 ปีแล้วล่ะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับนะครับย้อนกลับมาในปี 2561 เนี่ย จริงๆกรุงเทพก็เริ่มแล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าถ้าทุกคนจำได้นะทุกคนเริ่มหาแมสกันทุกคนเริ่ม ดูในมือถือกันแล้วว่าเอ้ย วันนี้คุณภาพอากาศเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็ ต้องการหานู่นนี่นั่นแต่สำหรับที่เชียงใหม่นะฮะที่เชียงใหม่เนี่ย หนักเลยนะครับที่เชียงใหม่นี้หนักกว่าที่กรุงเทพอีกด้วยซ้ำไป แล้วก็เกิดขึ้นมานานแล้วด้วยตั้งแต่ผมจำได้คือตั้งแต่ปี 2550 เรามีคณะกรรมการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันภาคเหนือตอนนั้นใช้คำว่าหมอกควัน นะฮะ แต่ตอนนี้เราใช้คำว่าฝุ่นควันกำลังจะเปลี่ยนเป็นฝุ่นพิษนะครับ <laughs> ฝุ่นพิษเพื่อให้มันชัดขึ้นว่ามันคือฝุ่นที่มีพิษนะฮะก็ ตั้งแต่ปี2ตอนนี้16 ปีแล้วแล้วหนักขึ้นทุกปีนะครับนะฮะ ตอนนี้พวกเรา ในห้องนี้เคยเจอสักเท่าไหร่ครับสูงสักเท่าไหร่ครับ ที่เคยเจอกัน200 กว่าเหรอว้าว <laughs> นะครับ เข้าใจว่าที่ผ่านมากรุงเทพก็เริ่มหนักแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เชียงใหม่ยังดีอยู่นะฮะเชียงใหม่ยังดีอยู่มันจะค่อยๆขึ้นมาจากภาคใต้ครับกรุงเทพแล้วไปภาคกลางอีสานแล้วก็ขึ้นเหนือนะฮะ ที่เชียงใหม่นะครับ ปี 2562 เนี่ย ตอนนั้น สูงที่สุดในโลก ข่าว เราควรจะดีใจหรือว่าเสียใจครับ <laughs> อันดับหนึ่งของโลกอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าโหมัน ไหวไหมเนี่ยนะ15-16 ปีแล้วนะครับแล้วหนักขึ้นทุกปี แล้วเจอเด็กเลือดกำเดาไหลนะฮะหรือผมเองเนี่ยเป็นหวัดปกติก็สัก 3-4 วันก็หายละ เป็นเดือนครับไอกันอยู่เป็นเดือนเดือนนะครับซึ่งหลายคนรู้สึกมันไม่ไหวแล้วมันอึดอัดมันไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มยังไงดีครับ เริ่มมีการมาพูดคุยกันนะครับ เราเรียกว่า สภาลมหายใจเชียงใหม่นะฮะ ทำไมถึงใช้คำว่าสภาลมหายใจเชียงใหม่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันใช่เหรอ ที่เราจะต้องมาหายใจเอามลพิษเข้าไปทุกวันน่ะ ผมว่ามันไม่ควรจะเกิดแบบเรื่องแบบนี้กับประชาชนในสังคมบ้านเราถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น จำได้ว่าวันที่ 9 เดือน 9 2019 นะเราประกาศแถลงข่าวเปิดตัวเรื่องนี้เพราะว่าชวนกันมาคุยว่าเฮ้ย ถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่ไหวแล้วแหละ ถ้าเราปล่อยให้ภาครัฐทำอยู่ฝั่งเดียวคงไม่ไหวแล้วแหละ นะฮะเพราะเราเจอปัญหาหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็หนักขึ้นทุกวันนะครับก็วันนี้คงอยากจะเล่าให้ฟังครับคงมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า สภาลมหายใจเชียงใหม่เรามีบทเรียนมีการขับเคลื่อนนะฮะแล้วก็ มีสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่เรา มาคุยกันหลังจากเกิดสภาลมหายใจเชียงใหม่ขึ้นนะครับ เราเริ่มมานั่งวิเคราะห์กันครับว่า อะไรคือสิ่งที่มันทำให้แก้ปัญหาไม่ได้ นะฮะอะไรคือเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปัญหามันยังอยู่นะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องการวิเคราะห์ปัญหาที่ผิดครับ เราเริ่มจากอคติส่วนใหญ่จำได้ไหมครับส่วนใหญ่เราจะบอกว่าเราจะได้ยินบอกว่า เอ้ยฝุ่นควันเกิดจากชาวบ้านชาวเขาเผาป่า แล้วเกิด PM 2.5 ถูกไหมครับ อันนี้คือผมอยากจะมองว่าอันนี้คืออคติ และเป็นการมองข้อมูลที่ไม่รอบด้านแต่หลังจากที่เรามาเจอกันทั้งภาครัฐทั้งธุรกิจ ภาควิชาการทุกๆฝ่ายมานั่งคุยกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าสำคัญมากเลย มันทำให้เราได้เรียนรู้ปัญหาที่รอบด้านมากขึ้นว่าแท้จริงแล้ว ปัญหามันมาจากหลายแหล่งมากจากคมนาคมขนส่งจากโรงงานอุตสาหกรรมจากโรงไฟฟ้าจากเกษตรเชิงเดี่ยวจากป่าจากประเทศเพื่อนบ้าน จากโลกร้อนนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้น การวิเคราะห์ปัญหาที่รอบด้านเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญถ้าวิเคราะห์ปัญหาผิด แก้ปัญหาไม่ได้ครับแก้ปัญหาผิดครับ อันที่สองเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย เราแก้ปัญหากันแบบอีเวนต์ครับหมายถึงว่า พอถึงเดือนธันวาก็ตั้งกรรมการมาชุดหนึ่งนะครับเขาเรียก Single Command นะฮะ แล้วก็มาช่วยกันดับไฟ มกราคมกุมภามีนาเมษาแล้วก็จบก็กลับแยกย้ายกันกลับ แล้วปีใหม่ก็ธันวาก็มาตั้งกรรมการแล้วก็คุยกันอีกแล้วก็กลับระหว่างปีไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยตลอดทั้งปีนะฮะ การแก้ปัญหาแบบอีเวนต์แก้ไม่ได้การแก้ปัญหาแบบเฉพาะกิจนะฮะ แก้ปัญหาไม่ได้ต้องแก้แบบยั่งยืนนะฮะโดยมีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ที่ผ่านมาการแก้ปัญหาเป็นลักษณะ top down ครับสั่งการจากกรุงเทพ ไปที่ผู้ว่าผู้ว่าก็สั่งนายอำเภอนายอำเภอก็สั่งกำนันกำนันก็สั่งผู้ใหญ่บ้านนะฮะสั่งนายก ชาวบ้านก็บอกว่าคนที่สั่งก็ไปดับไฟแหละ <laughs> นะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้น ไม่มีใครรับรู้เรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆแม้กระทั่งปัจจุบันสังคมโดยรวมก็ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้อย่างจริงจังนะฮะเพราะฉะนั้นสังคมที่ขาดความรู้ขาดความเข้าใจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แก้ยากมากนะครับ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องความรู้นะครับเรื่องความรู้แล้วก็เรื่องกฎหมายคือที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเหมือนกับ มีมาตรการสำคัญหลักอันเดียวเลยใครเผาโดนจับ ปรากฏว่าไงครับเกิดการแอบจุดลักจุดแอบหนีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเกิดไฟลุกลามเกิดไฟที่ไร้การควบคุมเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดโดยที่ไม่รู้ว่าใครด้วยซ้ำไปเป็นจุดนะฮะ มีการแจ้งคดีเป็นพันคดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครนะฮะ เพราะว่ามันทำให้การเผาผิดกฎหมายถูกไหมฮะมันทุกคนทุกอย่างอยู่ใต้ดินหมด นะฮะ นะครับ อันสุดท้ายที่ผมคิดว่าเรื่องใหญ่มากเลยก็คือว่ากฎหมายนะฮะที่ เราใช้อยู่คือกฎหมายป้องกันบรรเทาสาธารณภัย คือมันจะ work ต่อเมื่อมีภัยมาไฟไหม้แล้วน้ำท่วมแล้วลมพัดบ้านพังแล้วจึงสามารถใช้งบใช้คนและใช้เครื่องจักรได้ มันเป็นการแก้ปัญหาเชิงรับมากๆเลยมัน แก้ไม่ได้ปัญหา PM 2.5 ที่ซับซ้อน ต้องการการแก้ปัญหาเชิงรุกนะฮะต้องการการแก้ปัญหาที่มีความรอบด้านครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยมีการคุยกันเชียงใหม่เรามีต้นทุนทางสังคมที่ค่อนข้างเยอะเรามี ภาคประชาสังคมเยอะที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เรามี ภาคต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยภาควิชาการมีมหาลัยเป็น10แห่งนะครับ มีฝ่ายต่างๆเยอะ เพราะฉะนั้น เราก็มานั่งคุยกันว่าเอ๊ะ เราคงจะ ยืนงงในดงฝุ่นหรือยอมให้ฝุ่นมาอบเราขนาดนี้คงไม่ไหวแล้วนะฮะปัญหาสุขภาพที่เพิ่มขึ้น จริงๆมีหมอท่านหนึ่งหมอชัยชาญนะท่านวิจัยพบว่ามีคนตายอันเกี่ยวเนื่องจาก PM 2.5 ปีละ 40,000 คนนะครับ มากกว่าโควิดอีกนะครับ เศรษฐกิจปรากฏว่าตอนนี้เกิดฤดูนอกจากร้อนฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวแล้วเกิดฤดูฝุ่นควันครับ ปรากฏว่าพอฤดูฝุ่นกันคนหายหมดเลยโรงแรม ไม่มีคนพักร้านอาหารไม่มีคนไปทานโดยเฉพาะเชียงใหม่ภาคเหนือนะครับมีการคำนวณว่าสูญเสียทางเศรษฐกิจน่าจะเป็นหมื่นล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเราก็คุยกันปรึกษาหารือกันคุยกันเรียกชวนทุกฝ่ายมานั่งคุยกันเนี่ยถ้าเราปล่อยให้รัฐแก้ปัญหาฝ่ายเดียวคงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังความร่วมมือของภาครัฐเอกชนประชาสังคมนักวิชาการนักธุรกิจเรามีศิลปินด้วยนะฮะองค์กรปกครองท้องถิ่นและชุมชนเนี่ย น่าจะเป็นพลังสำคัญในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนปัญหาที่มีการเชื่อมโยงในหลายๆแบบนะครับ ก็คุยกันเราก็ตั้งเป้ากันครับว่า หนึ่งละเราต้องช่วยกันลดฝุ่นควันให้ได้นะฮะ สองนะครับจริงๆเราใช้คำว่าเราจะแปลจากความขัดแย้ง มาเป็นความร่วมมือ ใช้พลังความร่วมมือใช้พลังการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะฮะทั้งสังคม ขึ้นมาขับเคลื่อนนะฮะเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศเพื่อฟื้นฟูนะครับโลกของเรานะครับให้ ลดฝุ่นควันให้ได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเปลี่ยนจากเขาเรียก zero burning ที่ผ่านมาอย่างที่บอกห้ามเผาเด็ดขาดมาเป็น fire management ซึ่งการจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยต้องใช้ฐานความรู้ใช้ฐานวิชาการนะฮะแล้วก็ความร่วมมือกันนะฮะกับทางสถาบันวิชาการค่อนข้างเยอะและที่สำคัญก็คือว่าทำยังไงจะให้ฝุ่นควันเราเป็น วาระแห่งชาติ นะครับ ที่เชื่อมโยงแก้ปัญหาอาเซียนด้วยนะครับซึ่งเรามีอาเซียน Agreement เรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีแผนที่ชัดเจน เราต้องการพรบอากาศสะอาดโอเคละต้องขอบคุณครับที่รัฐบาลได้ผลักดันเข้าไปแล้วนะครับพรบอากาศสะอาดเพราะอะไรครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย กฎหมายมันมีเฉพาะของใครของมันคมนาคมก็อยู่ คมนาคมขนส่งก็อยู่ที่กระทรวงคมนาคมใช่ไหมฮะเกษตรก็อยู่ที่กระทรวงเกษตรป่าไม้ก็อยู่กระทรวงทรัพย์ กระทรวงต่างประเทศกรมมลพิษคือมันแยกไปเป็นมันแยกเป็นเสี้ยวส่วนมากเกินไปมันพรบอากาศสะอาดมันจะสร้างกลไกที่มองภาพเป็นองค์รวมเกิดคณะกลไกที่ดูองค์รวมและดูตลอดเวลานะครับไม่ใช่เป็นอีเวนต์แล้วก็สามารถแก้ปัญหาทั้งระบบได้นะครับ ทีนี้ผมอยากเล่าให้ฟังนิดนึงสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสิ่งที่เชียงใหม่กำลังทำนะฮะและผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่ใช้เฉพาะเรื่องไฟในป่าเท่านั้นหรือไฟเกษตรเท่านั้นนะฮะมันคงต้องใช้ทุกเรื่องไม่ว่าจะไฟจากคมนาคมขนส่ง ไฟจากโรงงานอุตสาหกรรมไฟจากโรงไฟฟ้าครับก็คือ การบริหารจัดการทำให้ลด ต้นกำเนิดของ PM 2.5 แต่ทางเหนือต้องยอมรับว่าการเผาในที่โล่งเป็นเรื่องใหญ่นะฮะตอนนี้มีการพัฒนา 2-3 เรื่องที่เป็นเชิงระบบอันที่1คือสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม ของทุกฝ่ายนะฮะตั้งแต่ชุมชนองค์กรปกครองท้องถิ่นเจ้าที่ป่าไม้ป่าสงวนแห่งชาติป่าอุทยานทั้งหลายในอำเภอทุกคนนะฮะมานั่งคุยกันนั่งวางแผนด้วยกันในระดับพื้นที่ นะครับ โดยมีข้อมูลจาก นะฮะโดยดูข้อมูลอย่างเชียงใหม่นะครับ เรามี210ตำบล มีอยู่21ตำบลที่มีไฟ ฮอตสปอตเกิน200จุดต่อตำบลนะครับ เราเอามาดู21ตำบลนะฮะ ว่าเราจะจัดการยังไงโดยลงเข้าไปวางแผนนะครับ ซึ่ง มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกอะไรครับเกิด แผนขึ้นมาจากชุมชนเสร็จแล้วมีตัวแอปพลิเคชันนะครับ ไฟล์ดีชื่อแอปพลิเคชันไฟล์ดีนะครับซึ่งพัฒนาโดยวิชาการมช. ช่วย ในนั้นจะดูหมดเลยรู้หมดเลยครับค่า PM เท่าไหร่ hotspot เท่าไหร่กระแสลมเป็นยังไงการระบายตัวของอากาศเป็นยังไงอุณหภูมิขนาดไหน นะครับซึ่งอันเนี้ยมันหมายความว่าถ้าจำเป็นต้องใช้ไฟ จำเป็นต้องใช้ไฟควรจะต้องใช้เมื่อไหร่ใช้ตอนไหนเวลาใดนะครับ เมื่อเราไม่สามารถห้ามได้ยิ่งห้ามยิ่งลุกลาม เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่จำเป็นเนี่ยต้องแจ้งเข้ามาก่อนเพราะฉะนั้นขณะนี้เชียงใหม่ใช้คำว่าการบริหารจัดการเชื้อเพลิงแบบควบคุม หมายถึงชาวบ้านก็ได้ประโยชน์อยู่ได้ทำมาหากินได้ รัฐก็ได้ประโยชน์ในขณะที่คนส่วนใหญ่ค่า PM ก็จะลดลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น Zero Burning ที่ใช้มาเกือบ 20 ปีไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็น Fire Management ก็คือ ชาวบ้านวางแผนเสร็จเสนอผ่าน นะฮะเข้ามาที่แอปพลิเคชัน FireD แล้วมีคณะกรรมการช่วยดู ทีนี้ทำไมถึงต้องมีเรื่องการบริหารจัดการเชื้อเพลิง เพราะว่าป่าของเราเนี่ยมันเป็นป่าผลัดใบ อย่างเชียงใหม่มีป่าอยู่ 9 ล้านไร่นะครับ เป็นป่าผลัดใบอยู่ 7 ล้าน 7 ล้านเนี่ยทิ้งใบเฉพาะทิ้งใบเนี่ย1 ถึง 2 ตันต่อไร่ต่อปี ลองคิดดูว่ามีเชื้อเพลิงกองอยู่เท่าไหร่ มันต้องลดเชื้อเพลิง ในแต่ละปีเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับครับ อันนี้ก็เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเราพยายามทำแล้วก็ hotspot ลดลงนะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ปี 63 เนี่ย 21,000 นะครับ เราก็ลดลงมา 8,000 ในปี 64 65 เหลือ 3,000 4,000 นะฮะแต่ว่าปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ย 13,000 นะฮะซึ่งก็ถือว่าดีขึ้น ปีนี้เราจะให้ลดลงอีกนะฮะนี่คือแผนของเราครับ เราแบ่งเป็น 7 กลุ่มป่านะฮะจาก 21 ตำบลเนี่ยเราแบ่งเป็น 7 กลุ่มป่า มีป่าอมก๋อย อินทนนท์แม่แจ่ม ดอยสุเทพ สันทราย ดอยสะเก็ดศรีลานนา และเชียงดาว มีคณะกรรมการจากทุกฝ่ายมาดูด้วยกัน มีระบบบริหารจัดการควบคุมดูแลในระบบ โดยเชื่อมกับระบบไฟดีและ War Room War Room ของเราอยู่ที่อบจเชียงใหม่ครับ ซึ่งค่อนข้างทันสมัยมาก มีเป็นฐานข้อมูลทางเทคโนโลยี ที่ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ มีคณะกรรมการทุกฝ่ายมาช่วยกันดู ปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะช่วยกันแก้ปัญหาและลด PM 2.5 ได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะทุกคนเข้ามาเป็นเจ้าภาพนะฮะโดยประสานกับ วิชาการแอปพลิเคชันนะฮะแล้วก็ทางจังหวัดก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับอนาคตนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่า ตอนนี้ หลังจากผมมองว่าพลังความร่วมมือของทุกฝ่ายเนี่ยน่าจะเป็นพลังสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ น่าจะทำให้เกิด เขาเรียกว่ากระบวนการขับเคลื่อนที่ทุกคนทุกส่วน ได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกัน โดยใช้พลังความร่วมมือเพราะแท้จริงแล้วเนี่ย ทุกคนมีส่วนในการสร้างฝุ่นควันนะครับสตาร์ทรถปุ้มเนี่ยก็ไฟหนึ่งกอง โรงงานอุตสาหกรรมปลูกพืชนะฮะในป่าพื้นบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยแก้เพราะฉะนั้น พลังของทุกฝ่ายพลังของลมหายใจเดียวกันเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหานะครับทีนี้เนี่ยตอนนี้ผมดีใจมากครับ ว่าเราสรุปบทเรียนว่าเชียงใหม่ไม่พอตอนนี้เราขยายเป็นสภาลมหายใจภาคเหนือ ดีใจมากครับเมื่อเร็วๆนี้ผมลงมากรุงเทพ2 ครั้งแล้วกำลังจะมีการจัดตั้งสภาลมหายใจกรุงเทพหรือกรุงเทพมหานคร ซึ่งผมเลยบอกเลยว่าผมทำให้ผมมีความหวังมากขึ้นถ้ากรุงเทพมีสภาลมหายใจเมื่อไหร่เนี่ยการแก้ปัญหาจะเร็วขึ้นครับ เพราะคนกรุงเทพเสียงดัง นะฮะกว่าคนเชียงใหม่นะฮะได้ข่าวว่าทางอีสานก็กำลังจะตั้งสภาลมหายใจทางอีสานนะฮะผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือพลังที่จะช่วยกันแก้ปัญหานะครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งไม่ใช่รัฐอย่างเดียวแต่ทุกพลังคือพลังที่สำคัญในการแก้ปัญหา ซึ่งถ้าจะให้แก้ปัญหาให้ดียิ่งขึ้นหมายความว่าแต่ละจังหวัดช่วยกันดูแลแล้วแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับบริบทของจังหวัดเชียงใหม่ก็แบบหนึ่งกรุงเทพก็แบบหนึ่งนะครับผมเข้าใจว่าอีสานก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ในที่สุดแล้วต้องช่วยกันทำให้เกิดนโยบายที่เกิดความยั่งยืนมากขึ้นด้วยเช่นนโยบายพลังงานสะอาด และนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง พืชที่เปลี่ยนจากเชิงเดี่ยวมาเป็นพืชที่ยั่งยืนมากขึ้น ที่สร้างความมั่นคงทางอาหารมากขึ้น ต้องมีระบบสวัสดิการของระบบสาธารณสุขนะฮะที่ช่วยป้องกันดูแลเยียวยาผู้ป่วยต่างๆนะครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องการกระจายอำนาจให้ องค์กรให้ชุมชนให้ท้องถิ่นเนี่ยและให้แต่ละจังหวัดได้สามารถแก้ปัญหาตามบริบทของตัวเองนะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า ทำอย่างไรจะขยายความรู้นะฮะสื่อสารเชิงรุกให้ทุกคนได้รับรู้ปัญหานี้อย่างเป็นจริงนะฮะ อย่างมีวิชาการนะฮะเพื่อ เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหาผมเชื่อว่าจะทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนเกิดขึ้นได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์ชัชวาลนะครับ เดี๋ยวเชิญอาจารย์อยู่บน